สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรัสวดี วิสาลจิตตรัตน์ รหัสนิสิต 651031110 ค่ะ สาขาวิชาการประถมศึกษา วันนี้จะมานำเสนอเค้าโครงวิจัยค่ะ เรื่องการพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้ทักษะการทดลองวิทยาศาสตร์ โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ค่ะ มานะคะ ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหา กระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวไว้ว่า การเรียนรู้วิทยาศาสตร์มุ่งหวังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่เน้นการเชื่อมโยงความรู้กับกระบวนการ มีทักษะสำคัญในการค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ และแก้ปัญหาที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทุกขั้นตอน และมีการทำกิจกรรมด้วยการลงมือปฏิบัติอย่างหลากหลาย เช่นเดียวกับสถาบันการส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงศึกษาธิการกล่าวไว้ว่า ผู้เรียนต้องมีทักษะการกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำไปสู่การสืบเสาะค้นหา การสังเกต การทดลอง การสร้างแบบจำลอง และวิธีการอื่น ๆ เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศและหลักฐานเชิงประจักษ์มาสร้างคำอธิบายเกี่ยวกับแนวคิดหรือองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ ปัญหาที่พบในชั้นเรียนนะคะ จากทำกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องดินน่ารู้ โดยครูผู้สอนให้นักเรียนทำการทดลองทำเครื่องกรองน้ำ จากการสังเกตระหว่างทำกิจกรรมการทดลองของนักเรียนพบว่า ผู้เรียนยังมีความสับสนในการทำเครื่องกรองน้ำ มีการจัดลำดับของผิวดินผิดขั้นตอนทำให้ผลการทดลองออกมาไม่เป็นตามแผนที่วางไว้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้จึงทำให้นักเรียนขาดทักษะในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะ วัตถุประสงค์ในการวิจัย 1. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ที่ส่งเสริมทักษะการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียน 2. เพื่อศึกษาทักษะการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของผู้เรียนที่ได้จากการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ค่ะ ต่อไปนะคะ เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ค่ะ การจัดการเรียนรู้โดยใช้การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ เป็นการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยใช้วิธีการและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นเครื่องมือในการค้นหาความรู้ที่ผู้เรียนยังไม่เคยมีความรู้มาก่อน จนสามารถออกแบบทดลองและทดลองสมมติฐานได้นั่นเอง ขั้นตอนของการสืบเสาะหาความรู้จะมี 5 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 การสร้างความสนใจ ขั้นที่ 2 การสำรวจและการค้นหา ขั้นที่ 3 การอธิบาย ขั้นที่ 4 การขยายความรู้ และขั้นที่ 5 การประเมินค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ก็คือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2โรงเรียนบ้านบุโวยจำนวน 28 คนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างของแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 1 การสร้างความสนใจ โดยครูจะนำดินชนิดต่างๆ มาให้นักเรียนสังเกตและสัมผัส โดยครูจะถามนักเรียนว่า จากที่นักเรียนสังเกตและสัมผัสนักเรียนคิดว่าดินแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไร 2. ขั้นสำรวจและค้นหา โดยครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มทำการทดลองกรองน้ำโดยใช้วัสดุง่ายๆ เช่น ดินทราย ดินเหนียว ดินร่วน และหิน โดยให้นักเรียนเตรียมภาชนะที่มีการเจาะรูที่ก้นภาชนะ จากนั้นก็ใส่ดินทราย ดินเหนียว ดินร่วน และหิน แล้วให้นักเรียนสังเกตว่าน้ำที่กรองจากวัสดุต่างๆ แต่ละประเภทจะใสหรือไม่ใส และเปรียบเทียบประสิทธิภาพการกรองน้ำของวัสดุต่างๆ ค่ะ ขั้นที่ 3 คือการอธิบาย โดยครูอธิบายว่าดินและวัสดุสามารถกรองน้ำได้อย่างไร โดยอธิบายเกี่ยวกับประเภทของดินต่างๆ เช่น ดินทราย ดินเหนียว ดินร่วน หิน ไปนะคะ ขั้นที่ 4 การขยายความรู้ โดยครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมออกแบบเครื่องกรองน้ำ โดยครูจะให้อุปกรณ์นักเรียนแต่ละชุดชุดละ1กลุ่มค่ะ โดยให้นักเรียนระดมความคิดกัน ขั้นที่ 5 คือการประเมิน ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมาทดลองเครื่องกรองน้ำที่นักเรียนออกแบบ จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันสรุปองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เรียน โดยเชื่อมโยงจากกิจกรรมการทดลองค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. แผนการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องดินน่ารู้ โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E 2. แบบประเมินชิ้นงานการทดลองเครื่องกรองน้ำ 3. แบบสังเกตพฤติกรรมกลุ่ม 4. แบบสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การนำเสนอเค้าโครงวิจัยขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ